กราบสวัสดีค่ะแม่สอนค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่สอนค่ะแม่สอนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีอีกคือเก่าค่ะเพิ่นสิฝันแนวใดค่ะ กลับไปฟังนำกันค่ะ กับความฝันของแม่สอนค่ะ ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าได้ไปหากบ ไปกับหมู่นั่นล่ะ หมู่สองสามคนอยู่หมู่เก่าอยู่บ้านพู้นล่ะ ไปไปหากบก็พากันไปสวนเสียนสวนเสียนติ ในฝันก็ยังเป็นสาวเป็นหมู่หมู่กันเป็นสาวอยู่นะ
ค่ะบ่
ในฝันนั่น
ฝันย้อนยุคคือจังยังเป็นสาวอยู่
เออ ไปแบบม่วนกันอยู่นะ
ค่ะ
บ้านไปก็เลยไปพ้อรูกบก่อนหมู่ หมู่ก็ยังหาบ่อนพ้อ เจ้าของหาพ้อโอ้ย รูนี่มันคือเป็นแปรๆวะ ฮอยกบแหล้วเข้าออกคิดว่า
มันเปเป
เออมันก็เป็นไข้เป็นเขียวๆอยู่รอบปากรู ว่าแต่เก่าว่ามันกบแหล้วรูนี่ โอ้ย รูงูรูงูติรูแปรๆหมู่เพิ่นว่างูเห่า งูเห่าบ่จักอยู่ในหั้น งูเห่ามันเหี่ยวใส่ติจึงว่ามันเขียว กบก็เถียงเขากันอยู่จั่งซี้
ค่ะ
สังเด้อกูสิขุดเบิ่ง ขุดก็สองสามบาทบาดมันก็เลยรูใหญ่ก็ล้มแขน อย่าจกอย่าจกพุ่นน่ะ
หมู่ห้าม
เออ จกกูสิจกไปเอากบว่า
ค่ะ
อย่าจกขุดไปให้มันเห็นโตซะก่อนจักมันหยัง จกไปโลดมันเห็นหยัง หมู่ก็ห้ามอยู่ก็บ่ฟังความหมู่แหล้ว
ค่ะ
จกเข้าไปก็ เอากำกบออกมาแล้วโตใหญ่เหลืองหุ่ยเนี่ย
กบตัวบักใหญ่
นี่นี่กูมึงว่าแต่งูอยู่ในหั้น ว้ายหางมาเบิ่งแหน่อีนี่ได้กบแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
นี่เหลืองไอ้มุยนี่ นี่ล่ะมึงบ่เชื่อแต่กู รูแปรๆนี่รูกบมึงสิว่างูงูงูเห่าจั่งใดวะ
ค่ะ
มันบ่แม่น รูแปรๆรูเขียวๆนี่รูกบให้มึงจื่อไว้ มึงไปหาคันพ้อแนวจกเอาเด้อ
ก็ได้บอกหมู่
บอกหมู่
ค่ะ
โอ้ยมันได้ก่อนหมู่ซ้ำตัวแต่มันสิจกพ้องูว่า
หมู่ห้ามก็บ่ฟัง ในใจแม่นั่นคิดว่าจังไดก็ฮู้ฮู้กบแม่นบ่
บ่ จั่งใดก็มีกบบักคักรูนี่ รูก็รูใหญ่อยู่มันแปร
ฮู้เปเป
อืม กบแหล้วเข้าออกแนวนี้
อ๋อ ก็ว่าถือว่าแม่
ออกเข้าคุมื้อแหล้วเกลี้ยงบ่ลอยปานนี้อยู่คักว่า
ถือว่าแม่ฝันดีเนาะ เพราะว่าฝันเห็นกบนี่
ตัวใจกบ
แม่สิมีโชคเพราะว่าก็ว่าสิแม่มีโชคงวดนั้นแม่ฝันเห็นผีน้ำผีเล็กน้อยเนาะ
ค่ะ กบ อืม
ให้ไปล้อมกบให้
ฝันเห็นกบนี่คือเก่าจังว่า
ค่ะ เลขของแม่เขาอีกคลิปหนึ่งของแม่กับฝันว่ากบนอนหมูบอยู่
อืม
น้ำมันใสบัดแม่ก็เอามือไปจับเอาเลขของแม่ก็เข้า
น้ำออกวุ่น
ค่ะน้ำออกวุ่น
กบมันทิกเอาวอกเอาวอกอยู่
ค่ะ
โอ้ย กบตัวนี้
มาเที่ยวนี้แม่ฝันเห็นกบอีกฝันว่าได้ไปขุดกบเอามือจกเข้าไปจะว่าหูบ่กลม
บ่
จกเข้าไปเลย
รู้แปล
ได้กบตัวบักใหญ่แต่ว่าให้แม่นี่ตีเป็นตัวเลขนี่แม่สิตีเป็นตัวใด
คันคือแม่ตีนี่ แม่สิตีเป็นเก้าเจ็ดห้า บัดนี้จั่งเอาไปพิจารณาเบิ่ง
เก้าเจ็ดห้า
ช่วยกันคิดเบิ่ง คันแม่แปล
ค่ะ
แม่แปลแบบนี้
เก้านี่เป็นกบบ่แม่คือเป็นจังไดนี่เก้านี่
กบก็เป็นเก้า กำก็เป็นเก้า ลายเก้ามันมีสองเก้า
ค่ะ
มือก็ห้านิ้วก็ไปกำกบออกมา
เจ็ดเด้แม่
จกแหล้ว จกก็สิเป็นเจ็ด
จกเป็นเจ็ดแต่ว่าหูนี่บ่ตีเอา
บ่บ่ หมู่ก็ห้ามว่าอย่าจกอย่าจก จก จกว่า
หูกบนี่แม่บ่ตีเอานี่ความหมายนี่มันบ่กลมจังซี่บ่
มันบ่กลมมันแปร
มันเป็นหูเป
มันรูเป รูใหญ่อยู่มันเป บ่เอาดอก เอา แปลวันนี้ล่ะ แปลแล้วเก้าเจ็ดห้านี่
เก้าเจ็ดห้านี่กบก็เป็นเก้า
กำก็สิเป็นเก้า จกเป็นเจ็ด
กำกับจกนี่ตีตัวเดียวกันเก้า
เออ จั่งว่ามัน มันสองอย่าง
จกนี่เป็นเจ็ด
แม่น
เก้าเจ็ดแปดบ่แม่
เก้าเจ็ดห้า
เก้าเจ็ดห้า
แม่น
มือเป็นห้า
แปลตัวเดียวเท่านี้
มือเป็นห้าแต่ว่าหูแม่บ่ตีเอาเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันบ่กลมแม่เพิ่นก็บ่ตีเอาแต่เก่าแม่ฝันเห็นหูนี่เห็นกบนี่เลขของแม่สิเข้าที่ฝันเห็นกุมารน้อยเอากบมาให้กับเขาเนาะแต่ว่าฝันเห็นกบอยู่น้ำวุ่นกับเขาฝันเห็นกบงวดนี้นี่ขุดซะก่อนจังพอเนาะ
ขุดพอมันดมมือนะ ขุดเข้าไปพอมันรู พ้อรูใหญ่ก็จะจกเลยบัดนี้
จกกำออกมาแม่นกบ
หมู่ก็แซวแล้วบาดอีห่านี่ได้ก่อนหมู่แล้วเขาว่า
ค่ะ
มาเบิ่งกบใหญ่มันได้ยังหุยอยู่เขาว่า
ค่ะ
ยกขึ้นอวดแล้วเว้ยเจ้าของก็ได้
ในความฝันอวดหมู่เลย
อวดหมู่เลยกำลังไปก็พ้อรูเลย
ที่แม่ตีออกนี่มักบ่
คิดมักอยู่
คิดมัก
แล้วแต่สิพิจารณาเบิ่งเด้อแต่ว่าแม่ตีแม่ตีแบบนี้ล่ะ
ค่ะ แต่ว่าศูนย์บ่เอา หูบ่ตีเอาเนาะ
บ่
ค่ะ ตีเอาตั้งแต่กบเก้าจกเจ็ดมือนี่เป็นห้า
แม่น
เก้าเจ็ดห้า
ตีง่ายๆส่ำนี้ล่ะ
ค่ะเก้าเจ็ดห้า
พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ถ้าตีแตกต่างกับแม่สอนนี่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแบ่งปันเพื่อท่านอื่นนำค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
มีส่ำนี้ล่ะ
เกี่ยวกับอายุบ่แม่
บ่
อายุก็บ่เกี่ยว
หมู่ก็บ่เกี่ยวเกี่ยวส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ แม่เพิ่นก็มักซ้ำนี้เก้าเจ็ดห้าค่ะ
ผัวเมียมาก็กูสิจื่อได้บ่น้อมื้ออื่นวะ
ค่ะ
มื้ออื่นมาก็จื่อได้กล้องคือเก่า
ค่ะ คิดว่าเป็นเลขแน่นอน
คิดว่าอยู่นั่นแหล้วในใจ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ก็มีส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่สอนเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่สอนค่ะเก้าเจ็ดห้าค่ะเก้าเจ็ดห้าแม่สอนฝันว่าได้ไปขุดกบค่ะ ได้เอามือจกกบเนาะค่ะ เพิ่นตีกบเป็นเก้าจกเป็นเจ็ดมือเป็นห้าค่ะเก้าเจ็ดห้าก็เนาะค่ะ เลขของแม่สอนค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรุ่ยรุ่ยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่สอนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ